ช่วงนี้นะคะเราจะไปเจาะลึกถึงแผนงานและทิศทางการพัฒนาบริการดิจิทัลของกลตค่ะ ซึ่งข้อมูลหลังจากนี้นะคะจะทำจะทำให้เราเห็นภาพรวมของ SEC Digital Services ค่ะ ที่จะเป็นกุญแจยกระดับตลาดทุนสู่ดิจิทัลนะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญคุณจอมขวัญคงสกุลท่านรองเลขาธิการสำนักงานกลตให้เกียรติบรรยายพิเศษในหัวข้อ SEC Digital Services Landscape and Roadmap ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
ก็สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ ก็คุ้นหน้าคุ้นตาทุกท่านเลย ทุกท่านก็น่าจะคุ้นตาจอมเหมือนกันนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ขออนุญาตทำหน้าที่นะคะเป็นตัวแทนของสำนักงานกลตนะคะ มาเล่าให้ฟังถึงเรื่องของ service บริการต่างๆ ของกลตที่เราพยายามริเริ่ม แล้วก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการ stakeholder ทุกกลุ่มเลยนะคะ ก็วันนี้ขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยที่กรุณานะคะให้ความร่วมมือสำนักงานกลตอย่างดีเสมอมา แล้วก็ขอบคุณสำหรับ feedback แล้วก็ ทุกอย่างเลยนะคะ comment ทุกอย่างเลย เพราะว่าทางทีมงานก็ได้มีการนำไปปรับใช้นะคะ ว่าเราจะพัฒนาบริการของเราได้ดีขึ้นยังไงต่อไปได้นะคะ SEC Digital Service ของเรานะคะ จริงๆ ครอบคลุมตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยนะคะสำหรับบริการของเรานะคะ ต้นน้ำนี้เราได้รับความร่วมมือนะคะจากทาง ดี จี เอ แล้วก็จากทางไทย ไอ ดี ด้วยนะคะในการที่ผู้ประกอบธุรกิจนะคะสามารถที่จะ login เข้ามาในระบบของสำนักงานกลตผ่าน Digital ไอ ดี หรือว่าไทย ไอ ดี นะคะ ซึ่งจริงตรงนี้ตรงไทย ไอ ดี นี่ ของกรมการปกครองปีที่แล้วเราเคยมีจัดงานนี้ไปแล้ว แล้วก็รับฟัง feedback จากผู้ประกอบการนะคะ ถ้าจำกันได้วันนั้นกรมการปกครองมาด้วยนะคะ แล้วก็มีเสียงจาก ทุกท่านนี่แหละที่อยากจะขอให้ภาคเอกชนสามารถเชื่อมต่อไทย ไอ ดี ของกรมการปกครองได้ด้วยจากเดิมที่ให้เฉพาะการให้บริการหน่วยงานภาครัฐใช่ไหมคะตอนนี้ทางกรมการปกครองได้ยินเสียงของพวกเรานะคะ แล้วก็ได้กรุณา facilitate ให้นะคะสำหรับผู้ที่สนใจอยากสอบถามหรือได้รับคำแนะนำข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ในการเชื่อมต่อกับทางไทย ไอ ดี มามีบูธอยู่ด้านหน้านี้แล้ว เดี๋ยวหลังเบรกท่านติดต่อได้เลยนะคะ เมื่อท่านนะคะผู้ประกอบการผู้ใช้งานระบบของสำนักงานกลตเนี่ยมีการ login นะคะผ่าน Digital ไอ ดี หรือว่าไทย ไอ ดี แล้วนะคะ เรามี เรียกว่าระบบที่เรียกว่า เอส เอส พี นะคะหรือว่า Stakeholder Service Portal นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะทำให้ท่านสะดวกมากๆ จากเดิมที่เวลาท่านเข้าไปในเว็บไซต์กลตแล้วท่านไม่รู้ว่าจะไปโผล่ที่หน้าไหน หรือว่าต้องการทำสิ่งนี้แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าหน้าจอไหนดีนะคะ ตัว Digital ไอ ดี หรือว่าไทย ไอ ดี ของท่านเนี่ย ผนวกกับ portal ของเรานะคะ จะนำท่านไปสู่หน้าจอที่ท่านควรจะไปนะคะ บริการที่ท่านควรจะเข้าถึงได้นะคะ ท่านเป็น license ประเภทไหน ท่านเป็นผู้ใช้งานประเภทไหน จะนำท่านเข้าไปก็จะทำให้เกิดความสะดวกมากขึ้น ไม่ต้องไปนั่ง ค้นหาในเว็บไซต์นะคะอันนี้ก็จะเป็นต้นน้ำนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะในส่วนกลางน้ำนะคะเรามีบริการในเรื่องของดิจิทัลตลอดสายตลอดสายในที่นี้นะคะ ก็อยากจะเรียนแนะนำว่าตอนนี้อย่างพวกบุคลากรในตลาดทุนเนาะซึ่งต้องมาขอความเห็นชอบกลตตอนนี้เป็นดิจิทัลทั้งหมดนะคะในกระบวนการท่านยื่นเข้ามาก็จะขอความเห็นชอบก็จะเป็นกระบวนการทางอิเล็กทรอนิกส์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะที่ได้รับความเห็นชอบจากกลตจะหุ้นจะหุ้นกู้จะกองทุนรวมต่างๆนะคะเข้ามาผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งสิ้นนะคะในการให้อนุญาตของเรานะคะรวมไปถึงการให้ใบอนุญาตซึ่งเดี๋ยวจะไปแตะตอนหลังอีกนิดนึงนะคะว่าการให้ใบอนุญาตของเราก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์ตลอดสายเช่นเดียวกันนะคะและการรับส่งข้อมูลด้วยนะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่พูดถึงเนี่ยที่ยกขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่ต้องเรียนว่าทำเป็น Machine Learning แล้วนะคะคือเจาะช่องเป็น Structure Format แล้วแปลว่าสามารถจะนำข้อมูลไปวิเคราะห์ต่อยอดได้ด้วยนะคะอันนี้เป็นส่วนของกลางน้ำนะคะในส่วนของปลายน้ำก็ว่าด้วยเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลให้ Public ซึ่งจะแบ่งเป็นสองแบบก็คือแบบที่เป็น Information Portal กับแบบที่เป็น เอส อี ซี Open Data Service นะคะในส่วนของ Information Portal ถ้าเปรียบเทียบได้ก็เหมือนเป็นรายงานสำเร็จรูปเนาะท่านไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยสามารถเอารายงานรายงานอันนี้ไปใช้ต่อได้เลยนะคะอย่างพวกสถิติตลาดทุนทั้งหลายนะคะซึ่งมีทุกมุมนะคะจะเป็นหุ้นเป็นหุ้นกู้เป็นกองทุนเป็นอะไรมีหมดสินทรัพย์ดิจิทัลมีหมดนะคะรวมไปถึง พวกศูนย์รวมข้อมูลซึ่งตรงนี้ก็จะได้แก่อะไรก็อย่างเช่นพวก อี เอส จี Product มีอะไรบ้างมีบอนด์มีกองทุนอะไรต่างๆนานานะคะก็จะเป็นรายงานสำเร็จรูปเหมือนเป็นอาหารสำเร็จรูปพร้อมทานนะคะในส่วนของ เอส อี ซี Open Data Service นะคะเดี๋ยวมีบูธข้างนอกด้วยนะคะว่ามีอะไรบ้างแต่อันนี้ขออนุญาตเกริ่นนำเรียนก็คือหลักการก็คือง่ายๆว่ามันก็คือเป็นการ ให้วัตถุดิบเนาะหรือให้ข้อมูลดิบท่านเป็นผู้ประกอบธุรกิจท่านเป็นนักวิเคราะห์เป็นผู้ลงทุนก็สามารถที่จะดูดข้อมูลตรงนี้นะคะไปวิเคราะห์ต่อยอดเพื่อประกอบการให้คำแนะนำแล้วก็ตัดสินใจลงทุนได้นะคะเปรียบเสมือนเป็น วัตถุดิบในการประกอบอาหารละกันนะคะมีข้อมูลหลายส่วนเลยนะคะอยากทราบรายละเอียดด้านบูธด้านนอกมีนะคะและมีเจ้าหน้าที่คอยบริการด้วยนะคะอันนี้ก็เป็น digital service ของเราตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนะคะถัดมาจะขออนุญาตพูดถึง SEC Digital Service ว่าเราทำไปเรามีเป้าหมายอะไรบ้างท่านเลขาได้กล่าวนำในตอนต้นนะคะอย่างแรกเลยเราอยากจะ empower business ผู้ประกอบของเรานะคะให้เกิดความง่ายสะดวกนะคะในการเข้ามาติดต่อกับเราแล้วก็ให้เกิด resilience ในแง่ในแง่ของการรับมือกับภัยคุกคามต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งภัยคุกคามด้านไซเบอร์นะคะอันที่สองเราเน้นเรื่องของ streamline service คือยกระดับ การให้บริการของเราให้เป็นดิจิทัลตลอดสาย ซึ่งอันนี้จะสอดรับกับการกำกับดูแลที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะคะ และส่วนสุดท้ายสำคัญอย่างยิ่งคือเรื่องของการ streamline การ democratize wealth นะคะ ก็คือการทำให้ผู้ลงทุนหรือว่าประชาชนทั่วไปสามารถที่จะเข้าถึงบริการแล้วก็ผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นเพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องของ financial inclusiveness แล้วก็เรื่องของการสร้างความมั่งคั่งมั่นคงทางการเงินระยะยาวให้กับผู้ลงทุนนะคะ อันนี้เป็น สาม เป้าหมายหลักของเราสำหรับ SEC Digital Service นะคะ ซึ่ง ถ้าพูดถึงเป้าหมายแรกนะคะในเรื่องของการ empower business ต้องบอกว่าปัจจุบันเราทำไปหลายเรื่อง แต่วันนี้จะขอยกมาพูดโดยสังเขปนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะต้องพูดถึงห้าโมงเย็นนะคะ ปัจจุบันของเราเนี่ยที่อยากจะยกมาอันแรกคือเรื่องของ granular data นะคะ ซึ่งท่านเลขาแตะไปแล้วนะคะช่วงต้นมีเรื่องของ sandbox ด้วย แล้วก็เรื่องของ cyber resilience นะคะ ในส่วนของ granular data นะคะต้องเรียนว่าท่านท่าน อยู่กับกลตมานานท่านจะคุ้นเคยนะคะว่าสำนักงานกลตก็ชอบกำหนด เรียกว่าเป็น fixed report หน้าตาที่ให้ท่านเนี่ยกรอกข้อมูลแล้วก็ส่งมาให้สำนักงานตามหน้าตาที่สำนักงานกำหนดนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องเรียนว่า บางทีเกิดเหตุการณ์หรือมีเวลาเปลี่ยนแปลงไปสำนักงานก็มักจะขอรายงานเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ เรียกว่าเหมือนกับวันนี้อยากจะกินข้าวผัดก็ให้ท่านส่งข้าวผัดมาพรุ่งนี้อยากจะใส่ไข่ดาวเพิ่มก็ให้ท่านส่งไข่ดาว เข้ามาเพิ่มนะมันก็จะมี pain กับผู้ประกอบธุรกิจในการที่ต้องไปนั่ง cook หรือนั่งทำอาหารนะคะหรือว่าทำข้อมูลเข้ามาให้เป็นไปในหน้าตาที่สำนักงานอยากจะได้ ซึ่งเวลาผ่านไปก็เดี๋ยวก็อยากได้นู่นอยากได้นี่นะคะ เพราะฉะนั้น Granular Data นะคะก็จะเป็นทางที่เราพยายามที่จะนำมาใช้เพื่อที่จะแก้ปัญหา pain เหล่านี้ด้วยการไหลข้อมูลจากถังของผู้ประกอบธุรกิจเข้ามาในฐานข้อมูลกลตนะคะเหมือนเอาวัตถุดิบไปเลยนะคะ อยากจะกินอะไรก็เชิญไปปรุงอาหารกินเองนะคะ ซึ่งถ้าตรงนี้สำเร็จก็แปลว่าผู้ประกอบธุรกิจก็จะมีภาระที่น้อยลงในการนำส่งรายงานให้กับสำนักงานกลต แต่ก็ต้องยอมรับว่าในช่วงเริ่มต้นนะคะ การที่จะรับส่งข้อมูล fine-tune กันได้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาท่านเห็นตัว คลิปวิดีโอช่วงแรกนะคะจะมีท่านหนึ่งก็พูดถึงนะคะจริงๆก็ต้องยอมรับว่าระบบสำนักงานกว่าจะรับมาได้บางทีข้อมูลเยอะมากๆเนี่ยก็ใช้เวลานานบางทีก็ส่งไม่ผ่านนะคะหรือไม่ก็ ส่งไม่ผ่านจะส่งใหม่ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมง อันนี้คือ pain ของผู้ประกอบธุรกิจ แต่ก็จะขอเรียนว่าต้องขอบพระคุณนะคะคอมเมนต์ต่างๆ ที่เราได้รับมานะคะตอนนี้สำนักงานก็พยายามปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดการไฟจู fine-tune ไอ้ตัวข้อมูลรับส่งเนี่ยสำเร็จเนี่ยก็เชื่อว่าสามารถลดภาระท่านได้อย่างแน่นอน ตอนนี้ก็ขออนุญาตอดทนนิดนึงนะคะ ในช่วงเริ่มต้น รอให้มัน flow สะดวกแล้วเราจะ happy กันทุกฝ่ายนะคะ ตัวอย่างข้อมูลที่เราเริ่มเอาเรื่องของ Granular มาใช้แล้วนะคะ ก็อย่างข้อมูล ดามาส คือข้อมูลของฝั่งผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ แล้วก็ข้อมูลผู้ถือหน่วยลงทุนของกองทุนรวม รวมไปถึงข้อมูลทรัพย์สินลูกค้าโบรกเกอร์โบรกเกอร์นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างข้อมูลอันนี้เป็นช่วงเริ่มต้นเดี๋ยวเราจะทยอยทำเพิ่มเติมไปอีกเพื่อจะลด pain ในการส่งแบบรายงานของท่านนะคะ อันนี้เป็น Empower เรื่องแรกคือ e-reporting นะคะ หรือว่า data เอ่อ Granular Data นะคะ ถัดมานะคะจะเป็นเรื่องของ Sandbox นะคะนี่เป็นเรื่องของโครงการ Sandbox ที่เราเราพยายามที่จะส่งเสริมนะคะให้ผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยเอานวัตกรรมนะคะเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาใช้ในการแก้ปัญหาแล้วก็พัฒนาการให้บริการกับ ผู้ลงทุนนะคะแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนของตัวเองด้วยนะคะ เราก็เลยมีโครงการ Sandbox ขึ้นมา ซึ่งเราก็เชื่อมั่นว่ามันจะมีประโยชน์สำหรับผู้ประกอบธุรกิจนะคะในการที่จะสามารถมีสนามทดลองนะคะให้บริการใหม่ๆนะคะ ผู้ลงทุนเองก็ happy เพราะมีทางเลือกในการให้บริการเพิ่มขึ้นนะคะ ในฝั่งของหน่วยงานกำกับดูแลอย่างกลตเองก็สามารถที่จะสัมผัสกับ use case ที่เกิดขึ้นจริงนะคะ เราจะได้ พิเคราะห์ดูว่ามันมีความเสี่ยงอะไรตรงไหน แล้วก็ได้กำหนดแนวทางการกำกับดูแลที่มันเหมาะสมด้วยนะคะนี่ก็เป็นประโยชน์ของ Sandbox ที่เราพยายามที่จะส่งเสริมให้ท่านมีนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีใหม่ๆออกมานะคะ ซึ่งตรงนี้ต้องเรียนว่าเรามี Sandbox ทั้งในฝั่งของบริการด้านหลักทรัพย์ แล้วก็บริการด้านสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วนะคะ เรามีครบแล้วนะคะ ทางหลักทรัพย์อาจจะยังไม่มี use case แต่ฝั่งของสินทรัพย์ดิจิทัลตอนนี้เริ่มทยอยเข้ามามีข้อซักถามมี เข้ามาสมัครเนี่ยพอประมาณแล้วนะคะ ก็ต้องเรียนว่ามีเจ้าหนึ่งก็ผ่านเข้า Sandbox ไปแล้ว เพราะตอนนี้เราเปิด back to back กับ Programmable Money Sandbox ของทางแบงก์ชาตินะคะ พอเข้าโปรแกรมนั้นก็อาจจะต้องมาเข้าของเราด้วย เพราะมันจะมีเรื่องของการแลกเปลี่ยนเหรียญก็ต้องมาขอเข้า Sandbox ดี เอ Dealer ดี เอ Custodian เป็นต้นนะคะ หรือว่าท่านผู้ประกอบธุรกิจเล็งเห็นบริการใหม่ๆ อย่างเช่นอาจจะมองว่า investment token บางประเภทอาจจะไม่ได้เหมาะกับการ ซื้อขายในตลาด เอ โอ เอ็ม Auto Matching เนาะถ้าเป็น Marketplace ล่ะ ถ้าเป็น e-auction เหมาะกว่าหรือเปล่า ก็มาขอ Sandbox ดี เอ Exchange ได้นะคะ หรือท่านอยากจะเอา Smart Contract ที่ท่านประธานกล่าวถึงช่วงต้นเนี่ยมาใช้นะคะในการช่วย วิเคราะห์ให้คำแนะนำหรือตัดสินใจลงทุนก็ตามเนี่ยก็สามารถมาขอ Sandbox ในฝั่งของ Fund Manager Investment Advisor Broker Dealer ได้ก็แล้วแต่ว่าท่านอยากจะทำธุรกิจประเภทไหนนะคะ ก็เรียนว่าสำนักงานส่งเสริมนะคะในเรื่องของ Sandbox แล้วก็อยากจะให้ท่านลองเข้ามาทดลองตรงนี้กันเยอะๆนะคะ ผ่านไปนะคะในหลังจาก Sandbox แล้วเนี่ย ต้องเรียนว่า empower ตัว business อีกอันหนึ่งที่เราเน้นย้ำคือเรื่องของ Cyber Resilience เราอยากให้ภาคธุรกิจนะคะผู้ประกอบธุรกิจทั้งหลายเนี่ยมีความพร้อมในการที่จะรับมือกับภัยคุกคามทางไซเบอร์ซึ่งเราก็มีโครงการหลายอันเพื่อสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องนี้นะคะมีทั้งที่ทำภายใต้ Capital Market Sector เองแล้วก็ที่ไปทำร่วมกับทางแบงก์ชาติแล้วก็คปภ.ภายใต้ ตัว Financial Sector นะคะซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเราก็พยายามที่จะทำทั้งในรูปของ Capacity Building ทำ Workshop มีการแชร์ Case Study กันด้วยนะคะซึ่งครอบคลุมทั้งตัวผู้ประกอบธุรกิจที่รับใบอนุญาตด้วยแล้วก็ บริษัทจดทะเบียนนะคะพวกบริษัทผู้ระดมทุนทั้งหลายไปถึงคนที่เขาออก ออกหุ้นหุ้นกู้ภายใต้ตัว crowdfunding อันนี้เราก็ให้ความรู้ให้ capacity building ไปด้วยนะคะรวมไปถึงนะคะ ช่วงปลายปีช่วงธันวาที่ผ่านมาเรามีการออก เอ ไอ governance ไปสำหรับผู้ประกอบธุรกิจที่มีการเอา เอ ไอ Machine Learning ต่างๆมาใช้ในการวิเคราะห์แนะนำตัดสินใจเนี่ยใช้ไปเลยเราส่งเสริมนะคะแต่เรามีตัว guideline ตรงนี้ให้นะคะซึ่งเราเนี่ยใช้มาตรฐาน เอส ดี เอ ในการออกนะคะท่านก็สามารถที่จะ ลองดูแนวทางตามนี้มาใช้ในการกำหนดเขาเรียกว่าการกำกับดูแลตัวเองนะคะถ้าเกิดท่านนำ เอ ไอ มาใช้นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็สามารถที่จะหาข้อมูลความรู้ได้นะมีทั้งตัวคลิปวิดีโอตัวทั้ง guideline ทั้งหลายก็อยู่ในเว็บไซต์กลต slash ไซเบอร์นะคะก็ไปหาอ่านกันได้นะคะไปหาดูชมกันได้นะคะอันนั้นเป็นส่วนของการ empower business ที่เราทำในปัจจุบันซึ่งซึ่งซึ่งยกมาบางอันให้เล่าให้ฟังวันนี้นะคะในอนาคตนะคะ ไม่อนาคตแหละก็กำลังทำอยู่นะคะก็คือเราก็คาดหวังนะคะว่าทั้งหน่วยงานกำกับดูแลก็ดีแล้วก็ทางผู้ประกอบธุรกิจภาคตลาดทุนก็ดีเนี่ยควรจะมีสิ่งที่เรียกว่า ที ซี เอ็ม Cert หรือว่าศูนย์ประสานการรักษาความมั่นคงปลอดภัยระบบคอมพิวเตอร์ภาคตลาดทุนนะคะ Thai Capital Market Computer Emergency Response Team นะคะซึ่งตรงนี้ช่วยอะไรก็คือช่วยในการของอบรมแล้วก็ทดสอบรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์นะคะมีการแจ้งเตือนภัยนะคะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันแล้วก็ถ้าเกิดเหตุขึ้นมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะอันนี้เราก็มองว่าจะต้องมีการรีบตั้งศูนย์ตรงนี้ให้เกิดขึ้นตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์ก็เป็นแม่งานอยู่นะคะในการที่จะดำเนินการแล้วก็เริ่มทยอยรับสมาชิกแล้วนะคะก็ขอให้แข็งแรงแข็งแรงในเรื่องของการรับมือภัยไซเบอร์นะคะ เรื่องที่สองนะคะที่เป็นเป้าหมายสำคัญของเราก็คือเรื่องของการยกระดับกระบวนการให้มันเป็นดิจิทัลตลอดสายแล้วก็ช่วยให้กำการกำกับดูแลของสำนักงานกลต.มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะมีหลายเรื่องขอยกมาพูดสองเรื่องพอเพื่อประหยัดเวลาคือเรื่องของ Stakeholder Service Portal กับเรื่องการขอ License แบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะเรื่อง เอส เอส พี หรือว่า Stakeholder Service Portal ได้กล่าวนำไปตอนต้นแล้วนะคะที่เราได้รับความร่วมมือจากไทย ไอ ดี ทางกรมการปกครองแล้วก็ของทาง ดี จี เอ ด้วยนะคะ Digital ไอ ดี นะคะ เรียกว่าเรามีสิ่งนี้เนี่ยจะแก้ pain ท่านไปได้มากเลย เพราะมันจะเป็น one stop service นะคะ ท่านแค่ล็อกอินเข้ามาเนี่ยเราจะ offer personalized service สำหรับท่านเลยนะคะ เพราะจะพาท่านไปสู่หน้าจอที่ท่านควรจะไป ท่านอยากจะติดตามสถานะคำขอท่านทำได้ผ่านตรงนี้นะคะ แล้วยังแจ้งเตือนด้วยว่าท่าน ยังไม่ได้ส่งรายงานอะไรนะคะ รวมไปถึงเกิดมีข่าวสารมีอะไร ก็จะใช้ channel นี้แหละในการที่จะติดต่อแจ้งข่าวสารกันนะคะ ก็อยากให้ไปใช้กันเยอะๆนะคะ ตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นช่วงเริ่มต้นนะ อาจจะมีบางส่วนบางตรงที่ยังมีประเด็นปัญหาอยู่ อันนี้เราค่อยๆ fix ไป แต่อันนี้คือสิ่งที่สำนักงานจะไปนะคะ ท่านมีคอมเมนต์หรือมี feedback อะไรเพิ่มเติมเรียนเชิญได้เลยนะคะ อีกส่วนหนึ่งคือ e-licensing ซึ่งเราได้รับความร่วมมือจากทางกระทรวงการคลังกพรแล้วก็ ดี จี เอ ด้วยนะคะ อันนี้ดิจิทัลตลอดสายเลยนะคะ ตั้งแต่ผู้ยื่นคำขอนะคะ อยากจะได้ license เนี่ย ยื่นคำขอเข้ามาเนี่ย ก็ต้องยื่นผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ สำนักงานกลตมีการพิจารณาคำขอเห็นชอบทุกอย่างโอเค แล้วก็มีการเสนอแนะรัฐมนตรีคลังเพื่อให้ license นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็จะมีการลงนามนะคะในใบอนุญาตแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ จนไปกระทั่งถึงผู้ยื่นคำขอเองเวลาจะได้ใบไป ก็จะได้ใบในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคะ เรียกว่าทำให้การ ขอกระบวนกระบวนการขอรับใบอนุญาตเนี่ยสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ที่ เพิ่งเกิดขึ้นแล้วก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ ทีนี้อันนี้คือสิ่งที่เราดำเนินการอยู่เนาะไปข้างหน้าอันนี้เรียกว่าสำนักงานคาดหวังแล้วกันนะคะ แล้วก็อยากจะเห็นภาพ ของ Digital Securities Ecosystem คือมี Ecosystem ที่มันรองรับหลักทรัพย์อิเล็กทรอนิกส์จริงๆ ไม่ใช่แค่หลักทรัพย์หรอกอะไรก็ตามนั่นแหละนะคะที่สามารถที่จะมาทำให้เป็น ดิจิทัลสินค้าแล้วก็ซื้อขายได้นะคะ เราก็อยากจะ build up ตัว Ecosystem ตรงนี้ขึ้นมา เพราะเราเห็น pain ในตลาดทุนว่า มันมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ คนเกี่ยวข้องก็มากมาย ไม่ว่าตั้งแต่การออกเสนอขายนะคะ การซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ ชำระราคาส่งมอบ แล้วยังต้องไปทำทะเบียนผู้ลงทุนใครถือ หุ้นหุ้นกู้นี้บ้างนะคะ รวมไปถึง ในเรื่องของทะเบียนทรัพย์สิน เดี๋ยวจ่ายดอกเบี้ย เดี๋ยวจ่ายเงินปันผลอย่างนี้เป็นต้นนะคะ คนเกี่ยวข้องก็อย่างที่ทราบจำนวนมากทีเดียวที่จะทำยังไงให้กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันดีขึ้น เพราะปัจจุบันนี้ต้องเรียนว่าไม่มี standardize เลยนะคะ ทุกคนคือเรามีมาตรฐานกลางต่างคนต่างทำแล้วก็ไม่ real time ด้วยเวลาเราซื้อหุ้นกู้ทีนะคะ ท่านที่ คุ้นเคยนะคะ ซื้อไปทีนี่กว่าจะบันทึกบัญชีเข้าไปในบัญชีผู้ลงทุนขายได้ใช้เวลา เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ รวมไปถึงเวลา default ทีอยากรู้ว่าใครถือหุ้นกู้นี้บ้างก็ต้องไปหาในทะเบียนนะคะ ก็เรียกว่าเป็น pain ในตลาดทุนนะคะ ผู้ประกอบการอยากจะปรับปรุงระบบอะไรให้มันดีขึ้นก็อาศัยต้นทุน ผู้ลงทุนเองบางทีอยากจะเข้าถึงหุ้นกู้หรือว่า หลักทรัพย์อะไรที่มัน illiquid หรือว่ามี high price barrier เนี่ยก็เข้าถึงยากนะคะ ทุกอย่างนี่คือเป็น pain ในตลาดทุนนะคะ เพราะฉะนั้นจะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถที่จะทำให้มันเกิด Digital Securities Ecosystem ขึ้นนะคะ โดยที่เราเน้นว่าทุกอย่างต้องเป็นดิจิทัลตลอดสายนะคะ ตั้งแต่กระบวนการต้นน้ำยันปลายน้ำนะคะ ซึ่งต้นน้ำยันปลายน้ำที่ว่าเนี่ยต้องมีความ interoperability ก็คือต้องเชื่อมโยงกันได้นะคะคำว่าเชื่อมโยงกันได้แปลว่าต้องมีมาตรฐานกลางนะคะ แล้วก็สามารถช่วยลดต้นทุนของภาคธุรกิจ รวมไปถึงสร้างความ accessibility ให้กับผู้ลงทุนได้ด้วยนะ อย่างที่เราพูดว่าของแพงเข้าไม่ถึงของสภาพคล่องต่ำเข้าไม่ถึง ก็ต้องทำให้กระบวนการของตลาดทุนเนี่ยมันแก้ปัญหาตรงนี้ ก็ต้องเรียนว่าที่ผ่านมาสำนักงานกลตเองก็พยายามผลักดันนะคะในเรื่องของกฎหมาย การแก้กฎหมาย การแก้พรบหลักทรัพย์ให้มันรองรับเรื่องของหลักทรัพย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะถ้าตรงนี้ไปได้นี่จะทำให้กระบวนการในตลาดทุนนี่ efficient ขึ้นมากๆเลยนะคะ ถ้ามาดูในรูปทางขวานี้พยายามที่จะไฮไลท์รูปว่าเราอยากเห็นอะไรนะคะ ซึ่งก็แน่นอนอยากเห็น Intended Outcome ด้านซ้ายนั่นแหละ บวกไปด้วยการสร้างตัวที่เรียกว่า Market Competition ก็คือเราไม่ปิดกั้นเลย ใครอยากจะมี network ของตัวเอง network ในที่นี้คือ network เรื่องหมูไปไก่มาเนาะก็คือรับชำระราคาส่งมอบใครอยากทำทำไปเลยนะคะ เพียงแต่ว่าทุกคนทำต้องทำภายใต้มาตรฐานนะคะที่สำนักงานกลตเนี่ยมีเกณฑ์กำหนดไว้นะคะ แล้วต้องทำให้แต่ละคนเนี่ยคุยกันรู้เรื่องคือมีการเชื่อมโยงกันได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องอาศัยบุคคลอีกบุคคลหนึ่งนะคะ ทางด้านซ้ายมือคือตรงตรง chain ที่เป็น private network นี่อันนี้แล้วแต่เลยใครเพื่อสร้าง market competition ใครอยากสร้าง chain อยากสร้าง network ของตัวเองทำได้เลย จะเป็น CeFi เป็น DeFi ทำไปนะคะ แต่เราจะมี public chain อันหนึ่งนะคะ เรียกว่าเป็น share service อันหนึ่งที่ นอกจากจะทำหน้าที่คล้ายๆเป็น public network สำหรับ สำหรับผู้ประกอบการที่อาจจะไม่ได้มี network เป็นของตัวเอง และอยากจะใช้ของเจ้าอื่นนี้นะคะ คนนี้ก็จะคล้ายๆเป็นกึ่งๆ ใช้คำว่า chain เอื้ออาทรแล้วกันนะคะ ที่จะทำให้ผู้ประกอบการรายที่ไม่มี network ของตัวเองมาใช้ได้นะคะ รวมไปถึงคนคนนี้ก็ทำหน้าที่เป็น Tech Support Tech Support ในที่นี้ก็คือจากมาตรฐานที่สำนักงานกลตกำหนดเนี่ยก็ต้องทำให้แต่ละคนในตลาดเนี่ยคุยกันรู้เรื่องทำไมต้องคุยกันรู้เรื่อง ก็เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูข้อข้อสุดท้ายอีกข้อหนึ่งนะคะ แต่ต้องเรียนว่าข้อมูลมันต้องเหมือนกัน มันต้องไหลกันได้นะคะ อันนี้คือภาพที่สำนักงานอยากเห็นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีภาพนี้นะคะ ปัญหาต่างๆในตลาดทุนที่มันเอ่อเรียกว่า Manual ก็จะหายไปเพราะเราใช้ดิจิทัลตลอดสายนะคะ เรื่องของ multi multiple version of truth ก็คือแต่ละคนต่างมีความจริงของตัวเองกำไว้กับมือไม่แล้วนะคะ ความจริงในที่นี้จะต้องออกมาแชร์กันได้นะคะ ต้นทุนของตลาดทุนจะลดลง อันนี้คือสิ่งที่สำนักงานอยากเห็นแล้วก็พยายาม work อยู่นะคะ แต่เดี๋ยวจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรารอติดตามกันต่อไปนะคะ ทีนี้มาถึงประเด็นสุดท้ายนะคะ เป้าหมายสุดท้ายของเราคือเรื่องของการ democratize wealth อันนี้จะเน้นไปที่ตัวประชาชนและผู้ลงทุนที่ต้องเกิดความง่ายสะดวกในการเข้าถึงบริการและก็ผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนนะคะ ซึ่งได้เกริ่นนำไปนะคะ ก็มี สอง เรื่องคือ SEC Open Data เนาะแล้วเดี๋ยวเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ Scam Awareness นะคะ จริงๆมีหลายอันแต่ว่าอย่างที่เรียนช่วงต้นถ้าพูดเดี๋ยวจะเยอะขอเลือกมา สอง เรื่องนะคะ ใน สอง เรื่องนี้นะคะ Open Data Service ที่เราบอกว่าเป็นวัตถุดิบเนาะที่เราให้ ผู้ลงทุนนักวิเคราะห์หรือผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะมาดูดข้อมูลที่เป็นวัตถุดิบเพื่อไป cook เองนะคะปรุงอาหารเองประกอบการวิเคราะห์ให้คำแนะนำแล้วก็ตัดสินใจลงทุนนะคะตรงนี้เนี่ยเราเน้นข้อมูลดิบหรือวัตถุดิบตรงนี้ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ของเรานะคะครอบคลุมผลิตภัณฑ์ทางการเงินในตลาดทุนทุกประเภทเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งหลักทรัพย์ หรือฝั่งสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะรวมไปถึงครอบคลุมข้อมูลเกี่ยวกับผู้ประกอบธุรกิจ แล้วก็ผู้ลงทุนในผลิตภัณฑ์นั้นๆด้วยนะคะก็เรียกว่าเป็นข้อมูลเปิดนะคะเรามีบูธที่อยู่ด้านทางด้านนี้นะคะท่านสนใจลองไปดูได้ว่ามีข้อมูลอะไรบ้างนะคะที่เราเป็น Open Data และเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้นะคะ ในส่วนของ scam นะคะอันนี้ต้องพูดถึงนิดนึงเพราะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะฮอตฮิตนะคะเรามีสายด่วนหลอกลงทุนนะคะหนึ่งสองศูนย์เจ็ดต่อสองสองนะคะท่านจะแจ้งเบาะแสนะคะหรือท่านจะเข้ามาสอบถามปรึกษาว่า คนนี้ใช่ไหมเขามาติดต่อแบบนี้อันนี้ฝากทุกท่านนะคะอาจจะให้ข้อมูลกับ ผู้ลงทุนหรือประชาชนที่เข้ามาติดต่อท่านด้วยนะคะเป็นยังไงเนี่ยให้โทรมาเช็คที่กลต.ก่อนนะคะบางคนเสียเงินไปเป็น สิบยี่สิบ ล้านนะคะที่มา หารือสำนักงานผ่านช่องทางนี้นะคะพวก romance scam อะไรทั้งหลายนะคะก็เชิญเลยนะคะสายด่วนแจ้งหลอกลงทุนฝากประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าท่านด้วยนะคะนอกจากนั้นเรายังมีการร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนในการที่จะปิดกั้นพวก เว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มที่มาหลอกลงทุนด้วยนะคะนี่ก็เป็นความร่วมมือที่สำนักงานทำกับหน่วยงานภาครัฐอื่นรวมถึงเรามีตัว Investor Alert คือเราเห็นอะไรเถื่อนอะไรไม่ ไม่โอเคนี่เราจะมีขึ้นเตือนไว้เลยใน Investor Alert นะคะแล้วก็มี SEC Check First ที่ประชาชนสามารถเข้ามาเช็คค้นหาข้อมูล ว่าผู้ประกอบธุรกิจคนนี้ใช่คนที่สำนักงานให้ใบอนุญาตหรือให้ความเห็นชอบหรือเปล่า ผลิตภัณฑ์นี้ใช่ผลิตภัณฑ์ที่เราอนุญาตอนุมัติหรือเปล่าเป็นต้นนะคะ รวมไปถึง SEC Bond First อันนี้ก็ไปเช็คตรวจสอบข้อมูลด้านตราสารหนี้ได้นะคะหุ้นกู้อะไรคูปองเท่าไหร่ขายที่ไหนเรตติ้งเท่าไหร่นะคะ SEC Fund Check ด้วยอันนี้ได้ทั้งการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับกองทุนนะคะอาจะค่าใช้จ่ายผลการดำเนินงานผลตอบแทนความเสี่ยงอะไรเป็นยังไงบ้างรวมถึงเปรียบเทียบข้อมูลของกองทุนได้ด้วยนะคะก็เรียกว่าเครื่องมือที่เรามีเนี่ยใช้แก้ปัญหาป้องปรามในเรื่องของสแกมด้วย แล้วก็ช่วยในการเข้าถึงข้อมูลผลิตภัณฑ์การลงทุนในตลาดทุนด้วยนะคะเพื่อให้ผู้ลงทุนสามารถที่จะเอาไปลงทุนแล้วก็สร้างเรียกว่า financial inclusiveness แล้วก็ความมั่นคงทางการเงินระยะยาวของตัวเองได้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำนักงานดำเนินการนะคะใน step ต่อไปนะคะมันจะเป็นเรื่องของเราที่อยากจะเน้นเรื่องที่อยากจะให้ง่ายสะดวกนี่อยากให้ง่ายสะดวกเข้าไปอีกก็คือเรื่องของ easy access ซึ่งเรามีความร่วมมือกับทางแบงก์ชาติแล้วก็คปภ.ภายใต้ ทรีเล็ก นะคะในการที่จะทำให้เกิดการแชร์ข้อมูลทรัพย์สินลูกค้านะคะตามความยินยอมของลูกค้านะคะซึ่งข้อมูลที่แชร์เนี่ยมันจะมีประโยชน์ในเรื่องของการ easy onboarding คิดถึงผู้ลงทุนไปสมัครใช้บริการกับผู้ประกอบการต่างๆ แล้วต้องมานั่งกรอกข้อมูลอะไรซ้ำๆถ้ามี easy onboarding ก็จะช่วยให้ผู้ลงทุนเข้าถึงตลาดทุนได้ง่ายขึ้นนะคะรวมไปถึงตัว personal wealth ที่จะสามารถไหลข้อมูลทรัพย์สินลูกค้าระหว่างผู้ประกอบธุรกิจกันได้นะคะคือถ้าเกิดตรงนี้สำเร็จก็แปลว่าอะไรแปลว่าเราก็จะมีข้อมูลนะคะของผู้ลงทุนไว้ใช้ในการวิเคราะห์ให้คำแนะนำกับผู้ลงทุนได้ตัดสินใจลงทุนให้กับผู้ลงทุนได้ด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องเรียกว่า to be discussed นะคะยังอาจจะยังค่อนข้างเป็นวุ้นอยู่แต่เดี๋ยวตอนเสวนาช่วงต่อไปเดี๋ยวท่านรองวรัชยาจะมาเล่าให้ฟังถึงโปรเจกต์นี้นะคะว่ามีความคืบหน้าอะไรยังไงบ้างนะคะทั้งหมดทั้งปวงนะคะนี่เล่าไปแค่ส่วนเดียวคือส่วนที่สำนักงานใช้นวัตกรรมทางเทคโนโลยีมาใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการกับทุกๆท่าน stakeholder ทุกกลุ่มเลยนะคะแต่เราไม่ได้มีแค่นั้นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเรายังมีการใช้นวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยในการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการกำกับดูแลแล้วก็ตรวจสอบของสำนักงานด้วยนะคะอย่างที่ท่านประธานกรุณาพูดถึง เอ ไอ ต่างๆนะคะก็อันนี้ก็ฝากทุกท่านไว้นะคะสำหรับใครที่คิดไม่ดีจะ misconduct จะ non compliance อะไรต่างๆนะคะอ่าวุ้ยบทกลตตรวจไม่เจอหรอกอ่าใช้คนตรวจไม่เจอเดี๋ยวเราใช้ เอ ไอ ตรวจเลยนะคะอันนี้เจอแน่นอนและยิ่งมี granular data ที่เราบอกว่าไหลเข้ามาเลยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ก็ตรวจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะก็ถือว่าเป็นการยกระดับประสิทธิภาพในการกำกับดูแลตลาดทุนรวมไปถึงนะคะเรายังส่งเสริมนะคะการใช้นวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยี ในการระดมทุนแล้วก็การลงทุนด้วยนะคะเพื่อสร้างเรื่องของ financial inclusiveness นะคะไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลก็ดีการระดมทุนผ่านเทคโนโลยี crowdfunding อะไรต่างๆก็ดีทั้งหมดทั้งปวงก็เพื่อที่จะทำให้ตลาดทุนไทยของเรานะคะเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนนะคะสู่เศรษฐกิจดิจิทัลค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวเสวนาน่าสนใจกว่านี้อีกนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอขอบพระคุณท่านรองเลขาธิการสำนักงานกลตนะคะ SEC Digital Services นะคะ หลักการก็คือความง่ายสะดวกปลอดภัยเป็นบริการดิจิทัลตลอดสายนะคะ แล้วก็เป็นการส่งเสริมให้คนตัวเล็กๆค่ะ เข้ามามีส่วนร่วมกันด้วยนะคะ